สวัสดีค่ะ
ชาวจีน
เดี๋ยวพ่อจะไปแปรงฟันนะคะ
ประชาชนจีนจึงได้รับการยอมรับและชื่นชมในพระอัจฉริยภาพอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้กล่องสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ร่วมมือกับองค์กรและสถาบันการศึกษาชั้นนำของจีนในการแลกเปลี่ยนทางบุคลากรและการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์วิจัยเทคโนโลยีและการแพทย์ที่ก้าวหน้ามั่นคงเป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งสองฝ่ายมาจนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เยอะ
วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญา
พอแล้วนะยาย่า เนี่ยไม่ยาย่าอ้วน
กินเยอะ
บัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยา
พอแล้วชิ้นสุดท้ายนะ
ไม่ต้องให้แบ่ง
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สุดท้าย
ณ หอประชุมพญางำเมืองมหาวิทยาลัยพะเยา
พอแล้ว
อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ไม่ต้อง
มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวนสามคน
ไม่ ไม่ใช่มีเพียง
อาจารย์ดีเด่นด้านการสอนเข้ารับโล่รางวัลจำนวนสองคน
กระเพาะมันโต
นักวิจัยดีเด่นเข้ารับโล่รางวัลจำนวน
ยาย่ามันกระเพาะโต
สิบเอ็ด
แต่ไม่
คน และมีผู้สำเร็จการ
มันอ้วนขึ้นอ้วน
ไม่
ศึกษาในระดับปริญญาตรี
ขึ้นอ้วนขึ้น
ปริญญาโท
เฮ้ย
และปริญญาเอกเข้ารับปริญญาบัตรจำนวนสองพันห้าร้อย
เดี๋ยวยกแข้งยกขาไม่ขึ้น
หกสิบแปด คน
พ่อจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ
มหาวิทยาลัยพะเยาเป็นมหาวิทยาลัยในกลุ่มพัฒนาชุมชนท้องถิ่นหรือชุมชนอื่น
ยกขายกแข้งยกขาไม่ขึ้น
และได้รับการจัดอันดับจากสถาบัน
พอแล้วลูก
<laughs>
จัดอันดับมหาวิทยาลัยระดับโลกในระดับที่สูงขึ้นอาทิ
พอแล้วกินเยอะแล้วลูก
มาแย่งพี่อ๊อฟเหรอ
New Thai Rankings นอกจากนี้มหาวิทยาลัยมีอัตราการชำระหนี้โครงการกยศดีที่สุด
มาแย่งพี่อ๊อฟกินเหรอ หืม ยาย่า ดูดูเด้อเด้อเด้อ
ของสถาบันการศึกษาทั่วประเทศ และได้รับใบประกาศเกียรติคุณเป็นสถาบันการศึกษาดีเด่นด้านส่งเสริมธรรมาภิบาลประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
มีหมาน้อยหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ ยายะ เอ๊ะ
โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทค้วามว่า
มีหมาน้อยหนึ่งตัวอยู่ตรงนี มาแย่งลูกชิ้นพี่ออฟกินเหรอ
การเป็นบัณฑิตแท้จะต้องเพียบพร้อมด้วยภูมิรู้และภูมิธรรม
อะจิกึย <laughs>
ที่เรียกว่าภูมินั้นหมายความว่ามีสิ่งนั้นๆเป็นพื้นฐาน กล่าวคือภูมิรู้หมายถึงมีพื้นฐานความรู้ที่หนักแน่นกว้างขวางลึกซึ้งในสาขาวิชาที่ได้ศึกษามา
เดี๋ยวจะสั่นสะเทือนนะคะเพราะว่าเอาขาตั้งกล้องลง
ส่วนภูมิธรรมหมายถึงมีพื้นฐานจิตใจที่หนักแน่นในคุณธรรมความสุจริต จึงขอให้บัณฑิตทุกคนได้พิจารณาสำรวจตนเอง
พ่อจะเข้าไปแปรงฟันนะคะ
ว่าเป็นผู้มีภูมิรู้และภูมิธรรม
ขอบคุณห้าพันไลค์ค่ะ
สมกับความเป็นบัณฑิตแท้หรือไม่ หากยังบกพร่องในด้านใดอยู่จะได้เร่งสร้างเสริมให้เพิ่มพูนขึ้น
ขอบคุณคุณลุงศักดิ์ออนไลน์นะคะที่ให้ดอกกุหลาบมา
และนำไปใช้เป็น
สองดอก
พอแล้วลูก
พื้นฐานในการดำเนินชีวิต
ก็ให้ของขวัญสามชิ้นนะ
กินเยอะแล้ว
การงานเพื่อสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองและชาติบ้านเมืองสืบไป
คะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมชมและยังให้กำลังใจอยู่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงส่งตะกร้อสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของ จ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตจากเหตุความไม่สงบ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ที่บ้านเลขที่ สองหกสาม หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลหนองธงอำเภอป่าบอน
พอเข้าห้องน้ำ
จังหวัดพัทลุง
จะไปแปรงฟัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายก้องสกุล จันทราช รองผู้ราชการจังหวัดพัทลุง เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบตำรวจบิลหลี เศรษฐสุข เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรรือเสาะจังหวัดนราธิวาสซึ่งบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงขณะที่เจ้าหน้าที่ประจำจุดเฝ้าหน้าที่พักอาศัยของข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรรือเสาะเมื่อวันที่
พ่อจะแปรงฟันก่อนใช่ป่ะ แปรงฟันก่อนชิงช่องใช่ป่ะ คุณตาแปรงฟันค่ะ
หก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อุ้ยอุ้ยขาอุ้ยขา
ซึ่งการมอบของพระราชทานของ
<laughs> ขา ขาตั้งกล้องหล่น
ในครั้งนี้เป็นความปลื้มปิติแก่ครอบครัวของจ่าสิบตำรวจบิลหลีอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมจังหวัดนครพนม วันนี้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมจังหวัดนครพนม
สวัสดีนะคุณกฤตยาแล้วคุณพ่อคุณแม่รักนะ
องคมนตรี
เออ
สวัสดี
และคณะ
ลุง
นะด้วย
อง
ศักดิ์ลุงศักดิ์ใช่เขาสวัสดีนะทุกครั้งอ่ะสวัสดีนะแล้วก็พ่อของแม่
คมนตรีในฐานะ ประธาน มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
คุณกฤตยา
ไปตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของโรงพยาบาล
<laughs>
พร้อมกันนี้ได้มอบประกาศเกียรติคุณผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
อ๋ออันนี้นะถามใช่ไหมว่าลุงศักดิ์กินข้าวหรือยัง
ใช่
รวมทั้งมอบถุงของขวัญพระราชทานให้กับผู้ป่วยและให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน
เขาบอกเรียบร้อยครับ
ทั้งนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเตียงเป็นโรงพยาบาลระดับ
แรกๆอ่ะ
เอ ที่นอกจากให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางหลากหลายสาขา
ตรงหน้าจอมันจะขึ้นเป็นเป็นเสื้อสีเหลืองขึ้นมาใช่ไหมทุกวันทุกวันนะที่ไลฟ์แรกๆอ่ะ
ยังเป็นที่ฝึกอบรมเรียนรู้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ โดยเปิดให้บริการจริงสองร้อยสิบเตียงถือว่าเป็นโรงพยาบาล
ขึ้นมาแต่ว่าไม่เม้นไม่คอมเมนต์ไม่อะไรเลยนะแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
มาดู